สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมอาร์ทอซิ่งอยากวิ่งคลิกครับ FOED.MUSTANG นะฮะ จัด Euro Art Exhaust full เลย คันนี้นะหลายสิ่งมากกอง BMC จูน stage 2ที่เราใส่สปริงไฮบลักด้วยนะครับ เดี๋ยวดูงานท่อ นี่นะฮะ ชุดท่อเป็น Euro Art Exhaust ตอนแรกท่อเป็นรูเดียวนะฮะ เรา custom เป็นออก 4 เลยครับ จะได้เหมือนแบบชุดแต่ง GT นะฮะ 500 หรือเปล่า หม้อเป็น Euro Art Exhaust มีโลกเปิดปิดวาล์วนะฮะ เดิน CNC ยาวนะครับ รองรับการจูน stage 2เดี๋ยวรอฟังเสียงสักครู่นะครับว่าดังยังไง ครับผมยิม Mustang นะฮะ เดี๋ยวเตรียมท่อเสร็จไปแล้ว เตรียมจูน stage 2ก่อนนะในหน้านี้เราต้องแวะใส่ BMC นะฮะกรองแผ่นตัวนี้ flow อากาศได้ดีกว่า เรียกว่าดูดได้ดียิ่งขึ้นนะฮะ ช่วยให้อากาศไหลเข้าเทอร์โบ ทำให้รถวิ่งขึ้นกว่าเดิม แล้วก็อายุการใช้งานนานกว่าเดิมด้วยของเดิมเป็นกรองกระดาษนะฮะ ถึงเวลาก็ต้อง ทิ้งไปนะฮะ อันนี้เป่าลมทำความสะอาดได้ง่าย สนใจนะฮะ BMC อาร์ทอซิ่งมีทุกรุ่นครับ เป็นตัวแทนจำหน่ายสั่งได้ครับ ขอบคุณครับ นะครับ FOED.MUSTANG นะฮะของเราจูนเสร็จแล้วนะฮะมีชุดท่อ Euro Art Exhaust แล้วก็มีกรองแผ่น BMC นะครับ อันนี้จะใช้เน้นแบบใช้งานเหนียวและยาวๆนะครับ ก็อยู่ที่ 277 แรงม้านะฮะแค่นี้ก็ เพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะครับ ก็เรียกว่าขับสนุกนะฮะแล้วก็ ไม่ต้องเพิ่ม boost มากไปกว่านี้แล้ว เดี๋ยวมันพังนะฮะเพราะว่าMustang ก็มีความ เปราะบางในระดับหนึ่งนะฮะจะต้อง boost อยู่เท่านี้ก็เรียกว่าใช้งานได้ดี เรื่องท่อ เรื่องจูน เรื่องกรอง ถ้าอยากได้แบบนี้ FOED.MUSTANG ทางร้านอาร์ท่อซิ่งทำไปเยอะมากนะฮะสนใจมาที่เราครับ จบทุกคันแน่นอนนะครับ อย่าลืมนะฮะอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ คันนี้จะทรงหลายอย่างเลยทั้งโหลด ทั้งชุดท่อทั้งกรองนะฮะขอบคุณครับ